สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะมาเนี่ยมาเดินเล่น หลังจากเลิกงาน โอ้นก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  มาเบิ่งลูกนกเพื่อนเนี่ย นกเขาแม่นนกเฮา นี่นะ โอ้บินมาจากไสเนี่ยนะ นี่นะ
เดี๋ยวจ้ะ ไปอ้อมกินไหม
นี่นะเห็นบ่ เห็นบ่เพื่อนเพื่อน จับก็ได้ นี่นะ เฮ้ยไปละไปละ ปล่อยมันปล่อยมัน
เอา
ขนมันสิขาด ปล่อยแล้วปล่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ
บรรยากาศดีขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหน่อยนะ <coughs> มันย่างเล่น
บรรยากาศดีแล้ว
ตามทุ่งไร่ทุ่งนา
ไป บินเลย
ไปใช่เลย
บินแล้ว
โอ้
บรรยากาศครับดีวะ
เขากำลังอ่ะนะเขากำลังแตก
ได้ดิ
กำลังอะไร กำลัง
เฮ้ยบ่าวสอนนี่รอหรือบ่าวสอนนี่
น่ะ น้ำแห้งละ
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศยามมื้อแลง
เข่าไม่
สมทุ่งนา
ว่าได้หามือแล้วล่ะ
<coughs> น้ำท่วมหากะแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาหากะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ นะ บรรยากาศยามแลงมาเด้อมาเล่นมาเที่ยวนำกัน บรรยากาศ มาเด้อผู้ใดอยากเก็บดอกบัวเนี่ย นะ โอ้ดอกมันงามเลย เนี่ย ดอกบัว หมากมันก็มีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสิมาเอามาเอาเด้อ นะ เขาตกเบ็ด จ้า พามาเลาะ เบิ่งเขา โอ้เหมือนจระเข้วะนะ กลางน้ำวะนะ โอ้เห็นแต่หัว
อย่างวะ หมากัดอย่างวะจ้ะ
ฮะ
หมากัดอย่างวะ
มันได้นกมั้ นะเขาใส่เบ็ด เดี๋ยว ว่างๆหาเอาเบ็ดมานะมาผูกเบ็ดมาลองเอาปลา สุโด พูดเขาใส่อะไรอยู่ มาหาใส่เบ็ดกบเหมือนกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกบกระไร ผู้ใดอยากได้กบได้เขียดมาเอาเด้อ บรรยากาศรอบๆ <coughs> นะ
เข้าไปหมดเลยจ้ะ
ถ่ายแล้วละ ต้องออกไปนะกล่อง วิดีโอ เวลาน้ำท่วมมันท่วมขึ้นมาฮอดผิดแล้วพ่อแม่พี่น้องไป ท่วมคันแท้เลย จากบ่อใหญ่นะครับ ปลาสะโดพวกปลาไอ้ปลาคอพวกปลาเนี่ยหลายขนาด ได้บ่ได้บ่ <laughs> ได้อยู่บ่ <laughs> หนูผูกกระลายเลย ทั้งหนูทั้งปลาทั้งอะนะคนนะ โอ้จระเข้ พญานาคพญานาค มาเบิ่งพญานาค <coughs> ก็หาใส่กับดอกหนู <coughs> ทุ่งไห่ทุ่งหน้าย่ำแรง ก้อนเอาไม้ก็มีพุ่นนะ
จ้า เลิกเลย
มานี่ดังดังดัง มาเนี่ย
ได้เห็นปะ เห็นปะเนี่ย ธรรมชาติ
ตอนนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พบกันพอกันใหม่ บ๊ายบาย